ค่ะวันนี้นะคะ ลัดดาพามาเที่ยวชมตลาดนัดกลางคืน ก็คือหัวหิน Night Market นะคะ ซึ่งใครมาที่หัวหินนี่ยังไงก็ต้องมานะคะ เพราะมันเป็น signature ของเมืองหัวหินค่ะ ตลาด Night Market หัวหินนะคะ เดี๋ยวลัดดาจะพาชมนะคะ ซึ่งมีหลายของกินหลากหลายมากนะคะ มีของกินหลากหลายมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆนะคะ Night Market หัวหินนะคะ ซึ่งเป็นตลาดกลางคืนที่มีอาหารหลากหลายมากนะคะ เห็นไหมคะ มีอาหารหลากหลายมากนี่อันทับทิมค่ะ เม็ดทับทิมสวยงามนะคะ อาหารหลากหลายมากนะคะฝรั่งก็เยอะค่ะ หัวหินนะคะ นี่เป็นร้านกะปิหวานนะคะ นี่ผลไม้เปรี้ยวค่ะ เห็นไหมคะ ผลไม้เปรี้ยวจะเยอะมาก มีชมพู่ อันนี้มีน้องเขาเล่นในนี่ด้วย เปิดหมวกด้วยค่ะ ตีขิมเปิดหมวกด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่มีผลไม้เยอะแยะเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้เสือแต่งตัวสวยนะคะอ่าสับปะรดขายยังไงคะ เอาถุงหนึ่งค่ะ เอาถุงหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเป็นร้านอาของฝากหัวหินนะคะ ซึ่งเป็นกะปิหวานที่ขึ้นชื่อของคุณพี่อะไรนะคะ คุณพี่สาลีนะคะ เห็นไหมคะ พี่ก็แต่งตัวสวยชุดไทยๆนะคะ มีของขายหลายอย่างนะคะฮัลโหลวัชกู เห็นไหมคะ เอ่อ ชาติแฟม
Can I, can I buy
ฝรั่งมาซื้อค่ะ
without the sugar? Only mango.
Mango อย่า mango
Dobra, wezmę to.
Mango อย่านี่เขาจะฝรั่งซื้อค่ะ เป็นมะม่วงนะคะ เห็นไหมคะ แกของพี่แกขึ้นชื่อนะคะ มีกะปิหวานหลายอย่างนะคะตะลุยอีสานกะปิหวาน อาเซียนกะปิมีทุกอย่างนี่ค่ะ กับมะม่วงนะคะ อันนี้ อ่าชมพู่เพชรเหรอคะ นี่ค่ะชมพู่เพชรนะคะ ทุกอย่างเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ พี่เขาเป็นคนสวยของหัวหินนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมขอบคุณนะคะคุณพี่ อ๋อมีชมพู่เพชร เดี๋ยวหนูกลับมาซื้อกลับบ้านแล้วกันถ่ายไปก่อนมันหนักกระเป๋า ค่ะ เดี๋ยวหนูไปทางโน้นก่อน ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน ไปทางนู้นไปเรื่อยๆก่อนค่ะ นี่ค่ะ มีหลายอย่างมากนะคะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ ครบเครื่องเรื่องความอร่อยคุณรู้ อะไรผัดไทยเหรอคะ อ๋อนี่ผัดไทยนะคะผัดไทยกุ้งตัวใหญ่ด้วยนะคะ ผัดไทยโบราณผัดไทยหมูแดงนะคะ ที่หกสิบนะคะ นี่ผัดไทยน่าอร่อยนะคะเดี๋ยวเรากลับมาซื้อ มีอาหารหลากหลายมากนะคะของหัวหินค่ะ Night Market ก็คือช่วงนี้ฝรั่งเยอะนะคะเพราะว่าชาวต่างชาติมาเยอะค่ะ อันนี้ก็ผลไม้เหมือนกันค่ะ ผลไม้เยอะนะคะฝั่งนี้จะหนักผลไม้แล้วก็นี่มาเคบับ คนเยอะค่ะ นี่มีของฝากร้านขายของฝากนะคะ ร้านขายของฝาก มีของฝากเยอะแยะมากมายนะคะของไทยๆนะคะ เห็นไหมคะ มีของฝากจากไทย เยอะเลยค่ะมีคนขายถักเองเลยเหรอคะ เห็นไหมคะทั้งถักเองขายเองด้วยค่ะน้องขยันค่ะนี่เห็นไหม ถักเป็นของฝากนะคะ ของฝากค่ะมีสัญลักษณ์ไทยก็คือช้างฝรั่งเขาจะชอบช่วงนี้ช้างช้างกำลังฮิตค่ะขายดีค่ะช้าง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะโอ้โหนี่นาฬิกา
ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะคะ
โอ้ ลืมเอานาฬิกามาเปลี่ยนสายด้วยมีเปลี่ยนสายหนังด้วยใช่ไหมคะ เปลี่ยนสายหนังไม่มีเหรอ มีขายนาฬิกาค่ะ ร้านเยอะเลยค่ะ นี่ไอศครีมนะคะไมโล ไอศครีม นี่ค่ะ โอ้นี่ของฝากทั้งนั้นเลยค่ะ ร้านขายของฝากนะคะ ขายของฝาก เราจะไปแบบไวๆนะคะเพราะว่าร้านเยอะมาก โอ้ อันนี้คืออะไรเอ่ยสวัสดีค่ะ
ไฟลูกแก้วค่ะ
อ๋อ เพ้นหรือว่ายังไงเข้าไปอยู่ได้ยังไงอ่ะ
เราไปอยู่ได้ยังไงเลเซอร์เข้าไปค่ะ
<laughs> อ๋อเลเซอร์เข้าไปสวยงามค่ะอันละเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบเก้า
สองห้าเก้านะคะเห็นไหมคะนี่สวยงามนะคะ เป็นเท่ากับตั้งโชว์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีไฟมาจากไหนอ๋อไฟอยู่ตรงนั้น
เป็นไฟ แอล อี ดี
โอ้สวยค่ะสวย เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ นะคะสวยงามมากนะคะ นี่ค่ะเป็นเกี่ยวกับเอ่อ ลักษณะว่าเป็นแผ่นแทททูนะคะ เห็นไหมคะสวยงามค่ะฟรีฟรีเป็นป้ายสติกเกอร์ค่ะสติกเกอร์ เป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็นี่ร้านขายมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงค่ะแม่อารีสวัสดีค่ะเห็นไหมคะมะม่วง น่าอร่อยนะคะ มะม่วงลูกใหญ่มากนะคะ เห็นไหมคะ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะแม่อารีก็ขึ้นชื่อของหัวหินนะคะกล่องละห้าสิบนะคะตรงนี้นะคะ กล่องละเท่าไหร่คะ โอเคเอากล่องหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะ คนเยอะมากนะคะ นี่สุดเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ มีอาหารทะเลซีฟู้ดนะคะกุ้งตัวใหญ่กุ้งย่างกุ้งเผาค่ะ ตัวใหญ่มากอ่ะ โอ้โห ตัวใหญ่มาก อ่า อันนี้กิโลเท่าไหร่คะตัวใหญ่ไหม
โลละหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
ตัวละหนึ่งพัน
หนึ่งกิโลกรัม
อ๋อ หนึ่งกิโลพันห้าร้อยบาทน่าทานมากเลยค่ะ อันนี้คือหนึ่งตัวใช่ไหม
Mała jak się nagrywa, jebaniutka Japonka, ty.
นี่หนึ่งตัวเหรอหนึ่งตัว ตัวใหญ่มากค่ะพันห้าร้อยบาทโอ้ โอ้เห็นไหมคะ นี่ signature ของหัวหินอยู่ตรงนี้ค่ะตลาด Night Market กิโลละพันห้านะคะ ตัวใหญ่มากค่ะกุ้งมังกร กุ้งมังกรนะคะ กิโลละพันห้าค่ะ เขาจะย่างให้เราเสร็จเลยอันนี้กุ้งตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนี่รองลงมาถ้าเป็นตัวใหญ่นี่กิโลละหนึ่งพันห้าร้อยนะคะ ก็ไม่แพงนะคะตัวใหญ่มาก แล้วหั่นออกมาจะได้แบบนั้นเขาจะย่างให้เราเสร็จนะคะ มีหลายอย่างค่ะ signature ของหัวหิน รถไฟซีฟู้ดนะคะ รถไฟซีฟู้ดค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ดูซิหนึ่งจานพันห้าร้อยบาทคือหนึ่งตัวเห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ยพันห้าร้อยบาทเห็นไหมคะ นี่หนึ่งกิโลใช่ไหมคะหนึ่งกิโลตัวหนึ่งอะเนาะ ตัวใหญ่มากค่ะน่าทานมากนะคะ น่าทานมาก ฝั่งโน้นก็จะมีดนตรีสดนะคะ ฝั่งโน้นมีดนตรีสดค่ะเห็นไหม ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นมีดนตรีสดนะคะนั่งกลางแจ้งกันเลยนะคะนี่เป็นร้านอาหารรถไฟนะคะคนจะนั่งทานอาหารเยอะแยะนะคะ ร้านอาหาร ร้านอาหารรถไฟค่ะ ดูค่ะ มีนักร้องนะคะ ร้องสดค่ะดนตรีสดนะคะนี่อีกร้านหนึ่งค่ะ Thai food steak European food Thai food นะคะ กุ้งกิโลละเท่าไหร่คะกุ้ง กุ้งมังกรนี่กิโล
กุ้งมังกรโลละหนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ
ตัวหนึ่งมันไม่ถึงโล
ตัวหนึ่งถึงโลไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงเหรอคะ
ตัวตกประมาณหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
ก็ไม่แพงนะคะไม่แพงตัวใหญ่มากนะคะ แล้วก็เขาย่างให้เสร็จนะคะ อาหารทะเลค่ะซีฟู้ดค่ะ ซีฟู้ดไทยฟู้ดซีฟู้ดสเต็กนะคะ แล้วก็นู่นเป็นครัวลุงจ่านะคะ นี่เขาจะย่างให้สดๆนี้เลยพอสั่งเสร็จแล้วเขาจะมาย่างให้เลยค่ะ ย่างหมูน่าทานมาก เออตัวนี้โลกว่าไหมคะนี่โลกว่าได้ไหมโลกว่ามันตัวใหญ่มากเลยโอ้น่าทานมากเลยอ่ะ โอ้ต้องมานั่งแล้วสักวัน ตัวใหญ่มากนะคะเขาจะย่างให้เสร็จนะคะ เพราะว่านี่ค่ะเห็นไหมคะ กิโลละพันห้าร้อยบาทนี่ไม่
ทำได้ดีมากเลย
อาหารทะเลนะคะ ตัวใหญ่มากอุ้ย ตัวใหญ่มากโลละพันห้าร้อยนะคะกุ้งมังกร น่าทานมากค่ะคนเยอะมากนะคะฝั่งนี้เป็นร้านอาหารฝั่งนี้เป็นเสื้อผ้านะคะ หัวหินซีฟู้ดนะคะหัวหินซีฟู้ดคนเยอะมากค่ะ ไม่มีที่นั่งเลยค่ะเต็มหมดเลยค่ะคนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากค่ะดูสินะคนเต็มหมดเลยค่ะ ฝั่งนี้เป็นซีฟู้ด มีมาอีกแล้วนี่จานนี้สองร้อยห้าสิบนี่ เห็นไหมคะนี่กุ้งมังกรเหมือนกันกุ้งใหญ่ ช็อกช็อกมีมันฝรั่งด้วย จะเดินไปไปนะคะ นี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งร้านอาหารดูสิคะคนเต็มทุกร้านเลยค่ะตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะนะคะ รสชิคพริกขี้หนู ร้านอาหารอยู่ฝั่งนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมฝั่งนี้จะเป็นร้านอาหารคุกกิ้ง อาหารทะเลค่ะสดๆ อันนี้ร้านขายของฝากนะคะ กระเป๋า กระเป๋าตาช้างตอนนี้มาแรงกับตาช้าง นี่ก็ของฝากนะคะ หนึ่งอันเท่ากับร้อยแปดสิบนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่ สวยๆเลยเห็นไหมคะ สวยงามนะคะ หอมกลิ่นหอมไปตั้งในบ้านได้นะคะอ๋อมีร้านดนตรีสดอีกแล้วค่ะฝั่งนี้ มีร้านดนตรีสดนะคะ ทดลอง ไปแบบไวๆนะคะเพราะร้านเยอะมากเดินไม่ไหวค่ะ ดูอันนี้นวดไทยมัสซาจนะคะนวดเท้านะคะ foot massage ค่ะ เป็นนวดตรงนี้เลยนะคะ นี่เป่าแก้วนะคะดูลุงก็เป่าแก้วให้ดู ดูพี่เขาทำเป่าแก้วให้ค่ะ อันนี้เป่าเป่าออกมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะ ทำออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะโอ้ทำสวยอะ่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยสวยงามมากเลย มีความสามารถนะคะ เป็นความสามารถเฉพาะตัวของพี่เขา เป่าออกมาเป็นรูปช้างรูป ทุกอย่างค่ะหลายรูปมากเลย เก่งมากเลยค่ะ ตัวหนึ่งราคาแพงไหมเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะอย่างเป็นมังกรเนี่ยมังกรตัวเนี้ย
ถ้าเป็นมังกรเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ ถ้าไซส์กลางสองร้อยห้าสิบแต่ถ้าเป็นตัวเล็กเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อ อ๋อตัวเล็กนี่เก้าสิบเก้าบาทนะคะ นี่มังกรตัวใหญ่นี่ ดูการทำพี่ก็ทำสดๆข้างหลังเลยนี่นะคะ ทำให้ดูสดๆเลยนะคะ ความสามารถเขานะคะเฉพาะตัวนะคะ สวยงามนะคะ เข้าไปดูไหมพี่มีช่อง YouTube นะ นี่ค่ะ มีของฝากทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็ของฝากร้านของฝากนักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ นักท่องเที่ยวมาเรียกชื่อช้างนะคะ ของฝากเยอะมากค่ะ ของฝากเยอะมาก นี่ค่ะของฝากทั้งนั้นเลยหนึ่งอันสามสิบเก้า วัชกูวัชกูยาอีกที่พอเพียง นี่ค่ะ
ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะคะ
ชุดสวยๆนะคะ
ใครไม่มีเวลามา Ladda pa tour ตลาดนะคะ
กระโปรงสวยค่ะ ไม่มีเป็นชุดเดี๋ยวต้องหาชุดสวยๆ ร้านขายของฝากขายเสื้อผ้านะคะเยอะมาก โหดูชุดว่ายน้ำนี่อย่างเว้าอย่างสวยงามเลยค่ะ ได้เสื้อสวยไปตัวนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถ่ายทะเลให้ดูนะคะ นี่จากน้องในร้านนี้นะคะ ร้านของฝากร้านนี้นะคะ นี่นี่มีร้าน อันนี้ของกระจุกกระจิกน่ารักค่ะ อ๋อเป็นการ์ดเหรอการ์ดตั้งได้อ๋อ
นี่เป็นการสถานที่พี่มีญาติมีเพื่อนๆพี่ก็ซื้อไป
เห็นไหมคะโอ้สวยค่ะเป็นการ์ดเปิดออกก็เป็นนี้เลยอืม
เขียนได้ มีอันใหม่ให้ตอนเปิดใหม่มันจะมีกลิ่นหอม
เออเหรอ เห็นไหมคะเดี๋ยวนี้เขาไปไกลขนาดนี้แล้ว
ผมบอกเดียว
นะคะ นี่น้องคนนี้ นะคะมีไหมสนใจเสื้อผ้ามีชุดช้างด้วย ช้างให้ตะวันไหมเอ่ย
อันนี้จะเป็นเสื้อกับกางเกงเลย มีกางเกงอยู่ข้างใน
ชุดละเท่าไหร่
ชุดตัวนี้ร้อยห้าสิบ แม่เพิ่งเอาเข้ามาใหม่
มีหลานน้อยอยู่
ใช่ไม่ได้หลาย ครับผมมันมีกางเกงอยู่ข้างในด้วยพร้อมเลย
มีไซส์นี่กี่ขวบอ่ะ
ตัวนี้ไซส์ L
มีไซส์ M ไหมดูไซส์
ไซส์
สีแดงแดงอ่ะเออนั่นแหละ
มีตัวเดียวแล้วไซส์
นี่
M ตัวเนี้ย
เออนี่แหละเท่าไหร่เสื้อ
ร้อยห้าสิบ
เออเอามา อืม เห็นไหมได้เสื้อให้เจ้าตะวันด้วยพรุ่งนี้นะลูก นี่ค่ะของกินเยอะมากนะคะตลาด Night Market หัวหินค่ะเห็นไหมคะ มีกันแดด มีกันแดดที่อ่านหนังสือได้ด้วยมีไหมคะ มีดนตรีสดให้ดูนะคะ Night Market หัวหินค่ะของฝากเยอะแยะมากมายนะคะ ร้านของฝากค่ะไทยแลนด์ไทยแลนด์ นี่หัวหิน เห็นไหมคะของฝากนะคะหัวหินหัวหินหัวหินนะคะ วังไกลกังวลนะคะ มีของฝาก เมืองหัวหินค่ะ นี่รถไฟหัวหินนะคะ ของฝากเยอะนะคะของฝากนะคะ
ใครอยากได้อะไรคอมเมนต์มานะคะ
สวัสดีค่ะคุณป้าค่ะนี่ค่ะกระเป๋าสวยๆเลยนะคะ
ซื้อฝากค่ะ
ตอนนี้ใบเท่าไหร่แล้วคะคุณป้า
อันนี้เหรอ ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบเลย สีสวยไหมคะเจอกระเป๋าอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ได้กระเป๋าไปอีกใบหนึ่งนะคะร้านป้าเขากระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไทยแลนด์นะคะแต่ก่อนสองร้อยกว่านะคะตอนนี้ถูกลงแล้วนะคะสวยๆนะคะ พระ พระเล็กพระน้อยช้างทั้งนั้นเลยค่ะ กระเป๋าสวยๆนะคะ ไปค่ะไปเรื่อยๆนะคะฝั่งนี้ ร้านเยอะมากเห็นไหมคะ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะชุดสวยนะคะ อุ้ยชุดนี้น่ารักมากเลยอ่ะน่ารักมากเลยตัวนี้ น่ารักนะ อุ้ยลูกเว้ย จะชนกันซะแล้วเนาะ ร้านของฝากค่ะ นี่ค่ะเสื้อผ้าสวยๆนะคะ ฝรั่งเยอะมากนะคะ
Hey, thank you, darling.
นี่ค่ะของฝากนะคะร้านของฝากนะคะตอนนี้ฝรั่งมาเยอะนะคะเห็นไหมคะ เสื้อผ้าสวยๆค่ะ โอ้ย นี่ของฝากนี่ค่ะสวยค่ะ ช้างนะคะสวยงามนะคะ เสื้อตัวใหญ่ฝรั่งค่ะ สวยจังเลยค่ะ ว่าสวยมากนะคะร้านนี้โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ สวยๆมากค่ะเป็นของฝากนะคะ ของฝากค่ะของฝาก นี่อีกร้านหนึ่งของฝากทั้งนั้นเลยค่ะ ร้านเสื้อผ้าจะเยอะค่ะ สวยๆนะคะ Night Market นะคะ
หรือตลาดโต้รุ่งหัวหินค่ะ
นี่ก็มีดนตรีสดให้ฟังอีกร้านหนึ่งค่ะ
ชมตลาดด้วยกันนะคะ
นะคะฝรั่งฝรั่ง นี่กระเป๋า ขายราคาเดียวกันค่ะกระเป๋าแต่ร้านป้าเมื่อกี้สวยกว่าเยอะนะคะ หอยค่ะ ทำมาจากหอยนะคะนี่ของฝากจากหอย สวยนะคะเห็นไหมคะไปโน่นเลยค่ะ สี่สิบบาท สวัสดีค่ะเห็นไหมคะของฝากสวยงามนะคะ สวยงามมากค่ะหัวหินค่ะของฝากหัวหินหัวหินหัวหินนะคะ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะมีเสียงได้ด้วยค่ะเห็นไหมคะ นี่น่ารักมากเลยตัวเนี้ย ลอง <laughs> น่ารัก <laughs> ชอบไหมลูก ของฝากเด็กๆค่ะ ของฝากเด็กๆกระเป๋ารองเท้าเสื้อ ของฝากเด็กๆนะคะน่ารักมากเลยอ่ะ ของฝากเด็กๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้านะคะของฝากค่ะเสื้อผ้าสวย โหชุดนี้สวยนะคะเนี่ย ชุดนี้สวยค่ะ สวยแต่ว่าบางหน่อยนึง ร้านขายอันนี้ประเภทผ้าถักนะคะ สวยงามค่ะผ้าถักนะคะ เห็นไหมคะสวยงามค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามค่ะสวยงาม ที่ร้านเด็กนะคะ ขายค่ะ เสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าเยอะมากนะคะของฝากค่ะร้านนี้ก็เสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายนี่ของฝากนะคะนี่ฝรั่ง เดี๋ยวไปทางนี้นะคะนี่เราไปฝั่งต่อนะคะ นี่ฝั่งเดียวนะคะยังไม่หมดนะคะ ฝั่งนี้นี่หมูทอดเจ้านี้ขึ้นชื่อค่ะ หมูทอดเนี่ยของร้านเคลปเนี่ยอยู่ติดร้านนี้ก็จะขายดีมากนะคะ คนจะรอคิวเลยค่ะร้านนี้ค่ะอร่อย ร้านนี้ก็ทำอร่อยนะคะมีหมูมีไก่ หมูทอดไก่ทอดนะคะนี่ร้านนี้ โอ้ อะไรคะเนี่ยโหน่าทานควันขึ้นเลยน้ำลำไยเหรอคะ น้ำลำไยสดค่ะเห็นไหมคะลำไยสดนะคะควันขโมงโฉงขึ้นมาเลย ทำให้น่าทานขึ้นมาอีกนะคะ ฝั่งนี้ก็เสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้าของฝากค่ะจะเน้นของฝากนะคะ นี่ร้านนี้ Night Market ค่ะ ร้านนี้ก็เสื้อผ้าสวยนะคะสวยๆค่ะ เสื้อผ้าสวยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนนี้คน ยังมาไม่เต็มนะคะคนยังน้อยอยู่ เสื้อตัวใหญ่ ลายนู่นค่ะ เสื้อตัวใหญ่นะคะ เสื้อผ้าเยอะค่ะ เสื้อผ้าเยอะของฝากเยอะอันนี้เป็นร้านต่อเล็กนะคะ ร้านต่อเล็กสวัสดีค่ะ เห็นไหมคะทำสวยๆเลยนะคะ ทำสวยๆนะคะ
ไข่
นี่ค่ะร้าน นี่ค่ะ ร้านของฝากนั้นนะคะผ้าสวยๆนะคะ ส่วนมากชาวจีนนะคะตอนนี้เป็นชาวจีนเยอะ ขนมหวานค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าค่ะ คุณป้าสวัสดีค่ะ อันนี้ค่ะ หนูจะซื้อไอ้นี่ค่ะ อันนี้ทำไมมันสีต่างกันล่ะคะคุณป้า
ก้นหม้อค่ะ
อ๋อก้นหม้อแต่ไม่ไหม้ใช่ไหม
จ้ะ ไม่ไม่คือมันจะโดนน้ำตาล
น้ำตาล
เวลาตักหมดอะใช่ไหมมันก็โดนน้ำตาล
เหรอ
เยอะกว่า
ถุงเท่าไหร่นะคะป้า
ร้อยยี่สิบ
เอานี่
นี่ก้นหม้อหนึ่งร้อย
เหรอ เอานี่เป็นหนึ่งถุงก็ได้ หรือก็ ร้านขนมหวานเจ้านี้ก็จะอร่อยนะคะเคยซื้อป้าแกไปครั้งก่อนนะคะ มีขนมหลายอย่างนะคะ Night Market หัวหินนะคะ นี่ค่ะ ขนมหวานอร่อยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นบ้าง ฝั่งนี้ก็เสื้อผ้าค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นร้าน
มาเดินตลาดกันยาวๆเลยนะคะ
ส่วนมากนักท่องเที่ยวเป็นชาวจีนนะคะนี่ร้านกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า เสื้อผ้าของฝากนะคะ วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะตลาดนัดแต่ก็ยังพอมีอยู่ค่ะ อ่ะของยังขายเยอะเหมือนเดิมค่ะ นะคะส่วนมากจะเป็นของฝากนะคะ นี่ร้านของฝากทั้งนั้นเลยเสื้อผ้า ชุดนี้เราก็มีแล้ว ชุดนี้เรามีแล้วเราซื้อไปแล้วค่ะชุดนี้สวยมากเนี่ย แต่ลืมกลับมาอยู่นอร์เวย์เอาที่ไปนอร์เวย์แล้ว นี่ค่ะร้านขายของฝากทั้งนั้นเลยนะคะ
And now, okay.
นักท่องเที่ยวชาวจีนชาวฝรั่งก็มีเยอะนะคะ นี่ผลไม้นะคะ ผลไม้ โอ้ลูกใหญ่มากเลยค่ะอยากทานค่ะ ลำไยไก่ทอด นะคะ ดูลุงลุงแกร้องเพลงเปิดหมวกค่ะ ร้องดีด้วย ของฝากนะคะสี่สิบคันต่อร้อย สี่สิบสามคันร้อยนะคะรถเจ้าตะวัน ลุงเปิดหมวกนะคะ ลอตเตอรี่ค่ะ นี่ค่ะตลาดนัด จะอยู่ที่หัวหินเจ็ดสิบสองนะคะ หัวหินเจ็ดสิบสองหรือถนนเดชานุชิตนะคะทำเป็นตลาดนัด Night Market นะคะ Night Market ตรงนี้ นักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมร้านของฝากเสื้อผ้าเยอะแยะเลยค่ะ สวยๆงามๆนะคะ ของฝากเยอะมากนะคะ นี่ค่ะประเภทประเภทผ้าถักกระเป๋าถักนะคะ สวยงามค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเห็นไหมคะแม่ค้าสวยค่ะเห็นไหม มีของฝากเยอะแยะเลยค่ะ ของฝากกระเป๋าสวยงามนะคะ นอร์เวย์ค่ะปกติแต่ว่าวันนี้มาเที่ยวก็เลยได้ทริปไทยด้วยเห็นไหมคะนี่ค่ะสวยๆค่ะ เสื้อผ้าสวยๆนะคะ สวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ของเยอะมากนะคะ Night Market หัวหินค่ะเสื้อผ้าค่ะ Night Market หัวหินนะคะ โอ้รถคันนี้สวยค่ะ อันนี้เป็นประดิษฐ์ไม้นะคะ ประดิษฐ์จากไม้ให้เป็นปืน ไม้ปืนไม้ค่ะ ชุดสวยๆค่ะ ชุดสวยๆเยอะมากนะคะ ชุดสวยๆเยอะมากค่ะหัวหินค่ะหัวหิน หรือตรงนี้เขาจะเรียกว่า ยินดีต้อนรับนะคะสู่ตลาดฉัตรศิลานะคะเห็นไหมคะ ทางนี้เป็นตลาดฉัตรศิลา
ตลาดโต้รุ่งหัวหินค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพามาชม Night Market หัวหินนะคะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะจะพาชมจะพาชมอีกหลายๆที่ของหัวหินนะคะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ